สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับสาวกอย่าหาข่าวกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2566 อันดับแรกจะพาไปชมที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นั่นเองครับวันนี้กิโลกรัมละ 41.60 บาท สำหรับราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่น 38.60 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 44.45 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 0.08 ราคาท้องถิ่น 41.45 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 46.33 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.03 ราคาท้องถิ่น 43.33 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 40.90 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.23 ราคาท้องถิ่น 37.90 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.45 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.12 ราคาท้องถิ่น 17.45 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.49 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.13 ราคาท้องถิ่น 19.49 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 26.58 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.15 ราคาท้องถิ่น 23.58 บาท และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 30.67 บาท และก็วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.17 ราคาท้องถิ่น 27.67 บาทนั่นเองสุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ